จ้าเอ๋ทุกคนคะ สวัสดีค่ะ คนคงแปลกใจว่า มึงมาพากูไปทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย แล้วแบบนั่งสบายมากนะคะ ดูดูท่านั่งด้วย เดี๋ยวนะทุกคน ต้นหมากรากไม้มันเยอะแล้วก็มีเสียงแบบ อ๋อกระรอกกระโดด จริงนะคะทุกคนถ้ามากลางคืนเนี่ยนะคะ ทุกคนมามืดๆสลัวสลัวเนี่ยมีขนหัวลุกเลยเหมือนกันนะเนี่ยกี้นะ <laughs> ดูเดี๋ยวนั่งนั่งอยู่เอาตายแล้วแล้วเนี่ยอยู่ข้างๆกูเนี่ยอ๋อกระรอกกระรอกโอ้ อะทุกคนคะตอนนี้กี้อยู่ที่พระตำหนักโคหสวรรค์ตำหนักตึกโคหสวรรค์ เป็นตำหนักที่อยู่ในเขต พระราชฐานชั้นในอ่านะคะเป็นตำหนักที่เป็นที่ประทับของ เจ้านายชั้นสูงที่เป็นฝ่ายหญิงนะคือนะคะนะคือ <laughs> นะคะ นั่นคือกรมหลวงโยธาทิพย์และกรมหลวงโยธาเทพ ตรงที่จุดตรงที่กี้นั่งอยู่ตรงนี้มันเป็นช่องช่องที่มันสามารถจะเข้าไปที่ตำหนักนี้ได้แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่ประตูของกำแพงนะ ประตูของกำแพงคืออันนั้น ทุกคนเข้าใจใช่ป่ะ คือพูดง่ายๆคือประตูของกำแพงชั้นชั้นกลางก็ส่วนของชั้นกลาง แต่อันเนี้ยคล้ายๆเหมือนกับว่าอ่ะเดินไปดูเลย มันคล้ายๆเหมือนอย่างนี้ค่ะทุกคน จุดเนี้ยมันจะเป็นกึ่งๆนะคะ ระหว่างเขตพระราชฐานชั้นกลางกับชั้นในทุกคนนึกภาพออกนะ ตรงนี้น่ะ มันเป็นประตูที่มันเป็นประตูทางเข้าเข้าไปข้างในตำหนักตึก ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะมีเป็นโขน หมายถึงพวกทหารที่เป็นผู้หญิงอะตัวใหญ่ๆยักษ์ๆเลยอะนะคะเฝ้าประตู อันนี้คือเขาเฝ้าฝ่ายในซึ่งมันจะไม่มีผู้ชายมาเฝ้าอยู่แล้วถูกปะ พอเราแพนไปตรงนี้ปั๊บเนี่ยตรงนี้มันจะมีเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นช่องประตู แต่ว่ากำแพงตรงนั้นมันก็หายไปบางส่วนแล้วนะตรงนี้มันก็จะเป็นช่องประตู ของเขาเรียกกำแพงฝ่าย เอ่อกำแพงชั้นชั้นกลางนะคะมันก็จะมีตรงนี้แล้วมันก็จะมีตรงทางฉนวนตรงนั้นด้วยทุกคนนึกภาพออกใช่ไหมตรงนี้มันก็เป็นส่วนของเขตพระราชฐานชั้นกลางเขา เนี่ยมันจะแบ่งไปตรงนู้นนึกภาพไหมแต่พอไปตรงนั้นปั๊บเนี่ยมันเหมือนมันจะมีประตูส่วนตัวของเขาแล้วมันจะมีกำแพงยาวไปจนปิดถึงกำแพงทางด้านฝั่งตะวันตกทั้งหมดเลยปิดหมดเลยนะคะทุกคนคือพูดง่ายคือปิดตายเลยอะนะคะฝั่งนี้คือสวนองุ่น อันนั้นคือพระตำหนักศาลาลวด อันนี้คือพระตำหนักสระแก้วที่มันยังเหลือรากฐานอยู่เห็นไหมคะแล้วเมื่อวานเนี่ยเราไปที่สวนกระต่ายตรงนั้นกันมานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยมาเข้าเรื่องค่ะทุกคนว่า คือปกติเนี่ยเวลามาวังหลวงเนี่ย บางทีอะ กี้อะมักจะเผลอเดินเลยตรงนี้ไปทุกทีเลย นะคะเพราะว่าด้วยความที่พอเราไปพระที่นั่งบรรยงเนี่ย กี้ก็คอยจะเลยเดินไปตรงท้ายวิหารสมเด็จ นะคะเพราะว่าโอกาสที่เราจะไปสวนองุ่นเนี่ย มันจะต้องมาตรงนี้แล้วก็ไปเดินออกไปตรงนู้นนะแล้วแล้วบวกกับตรงนั้นเขากำลังทำไอ้ตัวนั้นกันอยู่ด้วยมันก็เลยยิ่งทำให้กี้ไม่ค่อยมีโอกาสจะได้เดินมาตรงนี้มากเท่าไหร่นะคะก็จะออกไปทางด้าน เอ่ พระราชฐานชั้นกลางตรงพระที่นั่งวิหารสมเด็จแล้วก็เดินออกไปหรือไม่ก็ออกไปทางเขตพระราชฐานชั้นนอกตรงพระที่นั่งจักรวรรดิไพยนต์อะไรตรงนั้นไปเลยนะคะอ่ะทุกคน เข้ามาดูด้านในต่อนะคะ ป้ายเป้ยไม่มีหมดแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าที่เนี่ยนะคะมีข้อมูลบอกและที่ก็เคยมาแล้วนะคะเป็นพระตำหนักตึกโคหสวรรค์แน่นอน เป็นที่ประทับของฝ่ายในก็คือกรมหลวงโยธาทิพย์และกรมหลวงโยธาเทพนะคะ นี่ รูปแบบของตำหนักเนี่ยก็ ใหญ่กว่าสวนกระต่ายนะ ใหญ่กว่าสวนกระต่ายที่เราไปกันมาแหละนะคะที่ว่าแล้วก็ เป็นอาคารเป็นลักษณะเหมือนตำหนักที่มันเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ เห็นไหมคะ ใหญ่โตไหม อ่านะคะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ แล้วเมื่อกี้ที่กี้บอกอันนี้มันเป็นกำแพง เพราะฉะนั้นเนี่ย หน้าไหนก็เข้ามาไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นฝ่ายในที่ค่อนข้างจะ ใช้คำว่ามิดชิดอะนะคะ แล้วก็ ไปทางด้านขวามือนะ หรือว่าขึ้นไปทางทิศเหนือเนี่ย มันก็คือในส่วนของพระที่นั่งบรรยงรัตนาถ ที่กี้พาทุกคนไปมาเมื่อ เมื่อไหร่วะ วันแรก เมื่อวันซืน อ่ะ นี่ค่ะมีทางขึ้นนะคะทุกคนมีทางขึ้นทางด้านนี้หนึ่งทาง เอ่อมีทางขึ้นทั้งหมด เอ่อฝั่งฝั่งทิศเหนือเนี่ยสองแล้วก็ฝั่งทิศใต้สองนะคะประมาณนี้ นี่ รูปแบบเป็นอย่างนี้นะคะ และอันนี้คือบรรยงรัตนาถอยู่ทางโน้น พูดง่ายคือ นอกจากจะกั้นด้วยกำแพงที่หนา นะคะกำแพงหนาๆของของกรุงศรีแล้วใช่ไหมคะกำแพงของวังเนี่ยนะคะก็ยังกั้นด้วยคูน้ำ นะคะที่มันเป็นส่วนของ เขตพระราชฐานชั้นในพูดง่ายคือ จะเข้ามาตรงนี้ก็ไม่ง่ายอะ่ะประมาณนี้นะคะกี้กี้มายืนอยู่ตรงนี้นะกี้ยังรู้สึกได้เลยว่าเออตรงนี้มันดูแบบดูมิดชิดดีเนาะ เข้าใจใช่ไหมคือมันรู้สึกอุ่นใจอะ่ะ คือคือรู้สึกเองนะเป็นความรู้สึกเองเลยว่าเออเดี๋ยวพอยืนอยู่เนี้ยกี้รู้สึกว่าเฮ้ย กว่าทุกคนกว่าคนจะเข้ามาถึงตัวเราเนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะทุกคนจุดเนี้ย รู้สึกอย่างนั้นจริงๆรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะคะอ่ะทุกคน เดินให้ทั่วๆนะคะ ที่นี่ก็อย่างที่บอกว่าเป็นที่อยู่ของฝ่ายในที่เป็นเจ้านายชั้นสูงนะคะก็คือกรมหลวงโยธาทิพย์และกรมหลวงโยธาเทพ แล้วก็ เอ่อ มีเรื่องราว ตอนช่วงปลายรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรนะคะว่า ตอนนั้นท่านเคยแบบให้เจ้าสามกรมอ่ะมาพบที่นี่ นะคะในตอนนั้น เอ่ อุปราชเอกทัตนะคะหรือว่าพระเจ้าอยู่หัวเอกทัตตอนนั้นก็ยังคงเป็นเป็นมหาเป็นอุปราชอยู่นะคะอ่าทุกคนดูตำหนักไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอ พอเชิญให้มาที่นี่ปั๊บเนี่ยนะคะด้วยความที่เจ้าสามกรมเนี่ยที่มองว่าเขาอาจจะเห็นว่าเป็นสมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพร ใช่ไหมด้วยความที่รู้อยู่แล้วว่าท่านแบบไม่ได้เป็นคนที่จะแบบเคี้ยวลักดินอ่ะนึกออกไหมอ่ะก็เลยมาเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะทุกคนการที่จะเข้ามาพบกับ ระดับพระมหากษัตริย์ในวังเนี่ยนะคะเสี่ยงมากเพราะมันต้องปลดอาวุธด้วยนะ อ่าแล้วเขาก็คงไม่คิดไงว่าเจ้าอยู่หัวอุทุมพรจะทำแบบนั้นแต่ที่ไหนได้มีพระเจ้าอยู่หัวเอกทัตอยู่เบื้องหลังด้วย <laughs> วันนี้ ในการครั้งนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาก็คือจะมีในส่วนของเอ่อกรมหมื่นเทพพิพิธกรมหมื่นจิตสุนทร กรมหมื่นเศรษฐภักดี แล้วก็กรมหมื่น เดี๋ยวนะกรมหมื่นเทพพิพิธกรมหมื่นจิตสุนทร กรมหมื่นเศรษฐภักดี เทพพิเทพพิพิธจิตสุนทรเศรษฐภักดีกรมหมื่นเอ๊ะเดี๋ยวนะมีอีกคนหนึ่ง มีมีทั้งหมดสี่คนนะคะเนี่ยกี้กี้จะจำไม่ได้ทุกทีเลยนะคะ เดี๋ยวนะกรมหมื่นเทพพิพิธกรมหมื่นจิตสุนทร กรมหมื่นเศรษฐภักดี เทพพิพิธจิตสุนทรเศรษฐภักดี กรมหมื่นเทพพิพิธเทพพิพิธ เทพพิพิธ จิตสุนทร เศรษฐภักดี สุนทรเทพเออ <laughs> คนนี้จำไม่ได้ทุกทีนะคะกรมหมื่นสุนทรเทพกรมหมื่นเศรษฐภักดีกรมหมื่นจิตสุนทรสามคนนี้เขาจะสนิทกันไงแล้วก็กรมหมื่นเทพพิพิธเนี่ยก็คือเอ่อชื่อชื่อเล่นเนี่ยชื่อว่าพระองค์เจ้าแขกนะคะก็คือคล้ายๆน่าจะเป็นลูกคนละแม่กับสามคนนั้นน่ะประมาณนี้นะคะคือสามคนนั้นเหมือนจะสนิทกันมากกว่าไงแล้วก็ตอนที่โดนเอ่อพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรให้มาพบที่นี่เนี่ยสามคนที่โดนไปขังเนี่ยก็คือจะมีเทพพิพิธจิตสุนทรเศรษฐภักดีเอาไปขังไว้ที่ตำหนักตึก ท้องพระคลังมหาสมบัตินะคะก็คือจะมีพระที่นั่ง พระคลังสุภรัตน์ พระคลังวิเศษ นะคะพิมานอากาศนี่ไม่ได้ใช้นะคะแล้วก็หอพระมณเฑียรธรรมเอาไปขังไว้ที่นั่น แล้วก็เสร็จแล้วก็เอาไปสำเร็จโทษที่วัดโคกพญาเป็นเจ้านายชุดสุดท้ายที่ถูกไปสำเร็จโทษที่นั่นนะคะแล้วส่วนกรมหมื่นเทพพิพิธเนี่ยท่านไปบวชนะคะไปบวชแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยมีการยึดอำนาจในครั้งนั้นแล้วใช่ไหมคะพระเจ้าอยู่หัวเอกทัตก็มีการยึดอำนาจจากพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรมาแบบละมุนละม่อมอย่างที่เรารู้กันนั่นแหละแล้วพระองค์ก็ไปผนวดใช่ไหมพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรก็ไปผนวดในการนั้นก็ยังมีเรื่องราวต่อไปอีกว่ากรมหมื่นเทพพิพิธเนี่ยในในขณะที่บวชเนี่ยก็มีเจ้ามีพวกลูกข้าราชการเนี่ยอยากจะให้พระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรกลับมาครองราชย์ก็เลยไปรวมรวมรวมกันแล้วก็ไปบอกว่าจะมีการแบบยึดอำนาจจากพระเจ้าอยู่หัวเอกทัตพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรก็ด้วยความรักพี่ <laughs> ก็เลยไปบอกพระเจ้าเอกทัตว่าพวกนี้จะกบฏนะคะแต่ก็มีการขอชีวิตแหละนะคะก็เลยไม่ได้ฆ่า โดยเอาพวกบรรดาพวกข้าราชการอะไรไปขัง แล้วก็กรมหมื่นเทพพิพิธก็เนรเทศไปลังกานะคะ สุดท้ายเนี่ย พอกรุงศรีแตกใช่ไหมคะ เราก็จะไม่ได้ยินชื่อของกรมหมื่นเทพพิพิธอีกทีหนึ่งก็คือตอนที่พระองค์เนี่ย กลับมาจากลังกาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะเออประมาณนี้แต่แล้วกลับมาปุ๊บแล้วก็เหมือนไปตั้ง เขาเรียกไปตั้งชุมนุมอยู่ที่พิมายนะคะไปตั้งอยู่ที่พิมายแล้วก็พอตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าตากท่านทรงแบบไปตั้งค่ายอยู่ที่ หลังจากออกไปจากกรุงศรีใช่ไหมไปจากค่ายพิชัยแล้วก็ไปที่พานก ตอนนั้นเนี่ยนะคะทหารของทางพม่าเนี่ยก็คือพูดง่ายคือเขาก็จะไปตีไอ้ชุมนุมของทางพิมายนี่แหละนะคะแล้วยังไงก็ไม่รู้ก็ต้องมาผ่านที่พานกไงก็เลยทำให้พระเจ้าตากเนี่ยสร้างวีรกรรมในครั้งนั้นอีกนะคะว่าเอาชนะทหารของพม่าสองสามพันครั้งนั้นได้ได้อาวุธได้อะไรมาด้วยมันก็เลยทำให้วันที่สี่ของมกราเป็นวันทหารม้าไปเพราะว่าใช้วิธีการสู้แบบเหมือนกับขี่ม้าเข้าไปทะลวงฟันอะอะไรประมาณอย่างนี้เนี่ยค่ะแล้วเสร็จแล้วกรมหมื่นเทพพิพิธตอนหลังก็โดนพระเจ้าตากสังหารไปนะคะก็คือไม่ตายในช่วงกรุงศรีแต่ก็ไปตายในสมัยพระเจ้ากรุงธนน่ะประมาณนี้นะคะเออพูดง่ายเหมือนพระองค์ท่านจะไม่ไม่ยอมรับในพระเจ้าตากนะถ้าถ้ากี้จำข้อมูลไม่ผิดนะก็เลยถูกสังหารไปนะคะเนี่ยค่ะเรื่องราวของ เอ่อที่เกิดขึ้นที่พระราชวังอ่าที่ตึกตำหนักตึกโคหะสวรรค์แห่งนี้ก็เนี่ยค่ะเป็นไปตามนี้เพราะว่าจริงๆมันก็คงไม่มีเรื่องอะไรมากมายหรอกเพราะว่าเนื่องจากตำหนักนี้สร้างในสมัยพระนารายณ์ นะคะสร้างให้กับน้องสาวใช่ไหมน้องสาวกับ เอ่อเดี๋ยวนะกรมกรมหลวงโยธาทิพย์กับกรมหลวงโยธาเทพเนี่ยรู้สึกเหมือนจะเป็น พี่สาวกับลูกสาวของพระนารายณ์นะ เนี่ยแหละประมาณนี้แหละนะคะแล้วพอพระเพทราชาขึ้นมาครองราชย์เนี่ยนะคะก็ได้ทั้งคู่เนี่ยเป็นเมียทั้งคู่เลยประมาณนี้แหละนะคะประมาณนั้นก็เรื่องราวก็อยู่ก็ตามนี้นะคะแล้วก็ตัวตำหนึกเออตำหนึก <laughs> ตัวตำหนักนี่เองเนี่ยนะคะทุกคนมีการเดินท่อน้ำภายในตำหนักด้วยนะนี่ที่เห็นที่เห็นมันมีท่ออยู่ นี่เห็นไหม มันก็เลยเป็นการตอกย้ำว่าเนี่ยไอการสร้างแบบนี้แหละมันเป็นการสร้างแบบอยุธยายุคพระนารายณ์ทุกคนเห็นไหมเนี่ย ท่อน้ำมันเดินไปตรงนู้นเห็นไหมคะพูดง่ายคือ ผู้หญิงเนี่ยปกติสมัยก่อนเวลาที่เจ้านายจะอาบน้ำเนี่ยเขาจะต้องแบบมีการแบบให้ข้าราชบริพารไปตักน้ำมาใช่ไหมแล้วก็มาอาบในตำหนักอะไรก็ว่าไปใช่ไหมเป็นที่มิดชิดอ่ะ แต่ว่ากี้มองว่าที่เนี่ยถ้ามันสามารถที่จะเดินท่อน้ำเข้ามาได้แบบเนี้ยเป็นไปได้นะว่าที่นี่อาจจะมีอ่างอาบน้ำก็ได้นะ เหมือนอย่างที่พระที่นั่งสุทธาสวรรค์ของพระนารายณ์ที่วังนารายณ์ไง เพราะว่ามันมีลักษณะคล้ายๆเหมือนเป็น ห้องอาบน้ำหรือเป็นห้องอะไรสักอย่างอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยค่ะทุกคน ตรงพระตำหนักตึกโคหสวรรค์เนี่ยเนี่ยค่ะ มันมีร่องรอยเป็นลักษณะเหมือนเป็นแบบเป็นห้องอะไรสักอย่างที่ น่าจะเกี่ยวกับน้ำน้ำนี่แหละ ไม่น่าจะเป็นห้องครัวนะห้องครัวไม่มาอยู่ในนี้หรอกค่ะทุกคนเขาไม่มาทำห้องครัวในพระตำหนักหรอกเขาต้องไปทำที่หน่วยแถวๆโรงเครื่องต้นเครื่องต้นเลยแถวโซนนู้นแล้วก็ยกมาที่นี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้มันอาจจะเป็นอะไรต่างๆน่าจะเป็นแบบ power หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะที่ไม่มั่นใจเหมือนกัน เพราะว่ายังทางกรมศิลปากรเขายังไม่ได้เอาไอ้ป้ายที่เป็นสามมิติมาปักไว้ไง รูปแบบสันนิษฐานแล้วยังไม่เห็นที่เคยเห็นแต่ ที่มันเป็นโมเดลอยู่บนศูนย์ประวัติศาสตร์ มันก็เป็นลักษณะของตำหนัก ชั้นเดียว แต่คิดว่าพื้นคงยกสูงพอควร แล้วก็คงจะมี detail ต่างๆในการสร้างมากนะคะ แล้วก็อันเนี้ยมันมีเป็นลักษณะเหมือนเป็น แอ่งๆขึ้นมาทุกคนเห็นปะที่ไม่อยากไปเดินใกล้ๆมันร้อน เพราะไปดูใกล้ๆก็จะไม่เห็นด้วยไง ตรงนั้นน่ะมันเป็นแอ่งๆ อาจจะเป็นน้ำพุก็ได้นะ เออใช่ไหมอาจจะเป็นน้ำพุก็ได้ เพราะว่าการเดินท่อน้ำเข้ามาในตำหนักเนี่ยมันสามารถทำอะไรที่เกี่ยวกับการที่จะแบบมีน้องมีน้ำอะไรอยู่ในตำหนักเนี่ยได้ค่อนข้างจะมากมายอยู่นะคะแต่อันนั้นอ่ะที่คาดว่ามันน่าจะเป็น shower หรือเป็นอ่างอาบน้ำหรือเป็นที่อาบน้ำอ่ะเป็นห้องอาบน้ำอ่ะนะคะประมาณนี้เออ คือตำหนักเนี้ยนะคะทุกคนน่าจะอลาอลามใช้ได้เลยทีเดียว เนอะประมาณนี้นะคะแต่ก็เสียดายนะคะสุดท้ายก็ถูก ทำลายไป ตอนที่เราเสียกรุงศรีอยุธยาไปนั่นเองนะคะ ใครที่ยังมาวังโบราณแล้วไม่ค่อยได้เดินมาตรงนี้ก็ลองเดินมาดูนะคะทุกคนเนี่ยค่ะก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์สำคัญสำคัญแล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับที่พระตำหนักแห่งนี้เกิดขึ้นที่นี่นะคะ พระตำหนักตึกโคหะสวรรค์ค่ะทุกคนย้ำกันอีกทีอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นในนะคะทุกคน ถ้าใครมาไม่ถูกก็เนี่ยทุกคนดูนะดูตามมือกี้เลยนะ ออกมาจากวังหลวงใช่ไหม ออกมาจากวังหลวง ทะลุมานะคะตรงทางเดินฉนวนแต่ตอนนี้มันออกมาไม่ได้มันก็ต้องไปอ้อมมาทาง เอ่อเส้นที่จะไปทางเขตพระราชฐานชั้นนอกเลาะเลาะมาเรื่อยๆนะคะแล้วคุณอาจจะมาเข้าตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงท้ายพระที่นั่งวิหารสมเด็จนะคะ นะหรือไม่ใครมีแรงเดินก็เดินไปนู่นเลยนู่นไปเข้าตรงพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์เลาะเลาะไปถึงวัดมงวัดใหม่ชัยวิชิตใช่ไหมพอมาถึงเสร็จก็ข้ามไปพระตำหนัก เอ่อพระที่นั่งบรรยงรัตนาถก็ได้นะคะพอถึงบรรยงปั๊บไปข้างหลังนู่นๆแล้วก็ข้ามสะพานมาก็จะมาตำหนักนี้ได้แต่ถ้าใครไม่อยากข้ามไปตรงนู้นนะคะก็เดินตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆผ่านพระพาตีมุกมามาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็มาเลี้ยวเข้าตรงนี้ก็จะมาถึงพระตำหนักตึกโค โคหะสวรรค์ที่ตรงนี้นี่เองนะคะ อืม เนี่ยค่ะ ก็เดินเลยออกไปก็จะเป็นทางออกไปไปสู่เขตสวนองุ่นแต่จะไม่สามารถเดินไปถึงสวนกระต่ายได้นะคะสวนกระต่ายจะต้องออกจากวัดพระศรีแล้วก็เดินเลาะกำแพงไปเท่านั้นนะคะมีทางเข้าทางเดียวนะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกตอนนี้เขากำลังทำไอตัวจำลองอยู่เสร็จกรกฎาปีหกห้า วันที่ห้ามั้งที่กี้อ่านข้อมูลให้ฟังไปเมื่อวานเนี้ย ก็อีกห้าหกเดือนก็เสร็จละนะคะเสร็จแล้วก็จะสามารถเดินแล้วก็เห็นตรงนั้นแล้วก็คุณก็จะเดินผ่านเข้ามาในเขตพระบรมมหาราชวังของกรุงศรีอยุธยาได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ ตายไปไปได้ยังไงเนี่ยสิบห้านาทีกิรติปกติเธอไม่เคยพูดน้อยขนาดนี้ <laughs> ไม่หรอกค่ะ คือตำหนักเนี้ยนะคะ ทุกคน มันก็สร้างในยุคพระนารายณ์ไง แล้วบวกกับว่าพอเป็นที่อยู่ของเจ้านายฝ่ายผู้หญิงเนี่ยนะคะ มันก็ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรมากมายเนาะ ก็จะมีตอนช่วงพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรนั่นแหละ ที่มีการหลอกล่อเจ้าสามกรมมาที่นี่นะคะ แล้วก็จับไปจัดการซะดังนั้นเองนะคะ แต่ว่าถ้ามาที่เนี่ยคิดว่ามันน่าจะได้มุมในเรื่องของความสวยงามของตัวพระที่นั่งมากกว่า เอ้ยพระตำหนักมากกว่า เนี่ยค่ะ ก็ มาถ่ายรูปก็ได้ค่ะทุกคนอย่างที่บอกนะคะ อย่าทิ้งให้โบราณสถานเขาเหงา เนอะอืม มีสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่สวยงามก็ช่วยๆกันดูแลกันไปนะคะ ทุกคน ไม่ต้องรักมาก แต่ขอให้รักนานๆ เหมือนสายยันเลย <laughs> รักน้อยๆแต่รักนานๆนะคะ อย่างที่บอกว่า วันนี้เรามีมันอยู่ไง เราอาจจะเฉยๆ ไม่สนใจ วันใดถ้าไม่มีเขาแล้วเนี่ย จะมานั่งเสียดายมันก็ไม่ทันแล้วนะคะ ทุกคน นี่มันก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไม บางทีกี้ก็รู้สึกเหมือนแบบบางที่กี้ก็ชอบไปซ้ำไปซากไปแซะไปแงะอยู่นั่นแหละนะคะ เพราะกี้มีความรู้สึกว่า วันหนึ่งวันใดเราก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตข้างหน้ามันจะมีอย่างนี้ไหมมันจะเป็นอย่างนี้ไหมอย่างเงี้ยนะคะ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ กี้ก็ยังคงคอนเซปต์ของกี้แหละว่ากี้อยากทำแบบเรียลิตี้แบบนี้นะคะ มัน มันได้เห็นได้สัมผัสได้เรียนรู้กันแบบ สดๆอะนะคะ ประมาณนี้ มันสไตล์ใครก็สไตล์มันอะนะคะ ประมาณนี้ แล้วกี้ก็คิดว่าหลายคนที่ชอบแบบ ลงมาเดินในพื้นที่เองเหมือนอย่างที่กี้มาเดินอย่างเงี้ยมันก็มีแหละนะคะ อยากลงมาดูเองมาเรียนรู้เองอะไรประมาณอย่างเงี้ย ถามว่าบางทีเขาจัดนำมาท่องมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันโอเคไหมมันก็โอเคไงคะแต่กี้ชอบแบบนี้ไง เออ <laughs> เออก็ชอบอย่างนี้ก็ทำแบบนี้นะคะ ประมาณนี้แล้วอย่างที่บอกอ่ะก็อยากจะให้ทุกคนมาเที่ยวที่วังโบราณกันเยอะๆอืมประมาณนี้แหละ ไปแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็ตอนสั้นๆเนาะเดี๋ยวกี้จะกลับบ้านแล้วเย็นมากแล้วนะคะเนี่ย จริงๆมาถึงตั้งนานแล้วแหละมัวเดินไปตรงนู้นตรงนี้นะคะเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะตามสไตล์กี้แหละนะคะ คือต้องเดิน survey ก่อนนะคะ ว่ามันจะเดินไปตรงนั้นตรงนี้ได้ไหมนะคะ เพราะว่า เอ่อ เวลาเราถ่ายอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่เกิดความคาดหมายที่มันผิดไปจากสิ่งที่เราไอ้นี่มากนักนะคะ เพราะในวังหลวงเนี่ยบอกตรงนะคะ ทุกคน มันก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลก็จริงแหละ แต่ว่ามันก็ไม่มีใครมาเดินเลยนะคะ ทุกคนมีกี้อยู่คนเดียวตอนเนี้ย อืม ไม่มีใครเลยอ่ะ มันก็นิดนึงอ่ะ ก็เลยต้อง survey ก่อนนะคะเผื่อมี งูเงี้ยวเขี้ยวขอตรงไหนก็ว่ากันไปนะคะเพราะแถวนี้มันเป็น เขาเรียกเป็นธรรมชาติอ่ะ สูงนะคะ ประมาณนี้ก็ดูแลตัวเองกันด้วยค่ะทุกคน แต่ไม่มีอะไรหรอกค่ะปลอดภัยนะคะ เพราะว่ากี้มาเดินที่นี่โอ้ยปีกว่าจะสองปีแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรนี่เจ้าหน้าที่เขาก็อยู่ตรงนั้น มีอะไรก็ตะโกนเรียกเขาดังๆ <laughs> แต่ไม่มีอะไรหรอกค่ะอยุธยาปลอดภัยนะคะ ปลอดภัย อ่ะโอเคค่ะ ทุกคน ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ในส่วนของพระตำหนักตึกโคหสวรรค์นะคะ ก็อย่าลืมเดินเข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะ อย่างที่บอกมาช่วยกี้ดูซิว่าไอ้ที่มันเป็นคล้ายๆเหมือนแอ่งๆตรงนั้นอะที่เขาปั้นเป็นปูนๆแล้วมีหลุมๆอะมาช่วยกี้ดูหน่อยว่ามันคืออะไรแล้วมาบอกหน่อยนะช่วยกันดูช่วยกันดูอ่ะโอเคค่ะทุกคนลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้ที่ตำหนักตึกโคหสวรรค์นะคะแล้วเดี๋ยว ค่อยมาเดินดูที่อื่นๆกันใหม่นะคะสำหรับวังโบราณวันนี้วันที่สามแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะทุกคนสวัสดีค่ะเอ๊ะ ถ้ากี้ไม่เหนื่อยเกินไปเดี๋ยวกี้จะพาขึ้นไปบน พระที่นั่งสรรเพชรมหาปราสาทนะ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวเหนื่อยอยากพักเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมานะคะ รู้สึกหิวน้ำมากเลยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ถือไม่ได้ไม่ไม่มีน้ำเปล่าติดตัวมานะคะก็คิดว่ามาเดินแป๊บเดียวนะคะอ่ะโอเคค่ะทุกคนลาไปเดี๋ยวเพียงเท่านี้ค่ะสุขสันต์วันอาทิตย์ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ